โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านพ่อแม่ทุกคนเลยนะครับก็ <coughs> วันนี้เราก็กลับมาอยู่เกม Minecraft กันอีกแล้วก็ตอนนี้อยู่ Minecraft Survival โอเคหลังจาก EP 2 นะอันนี้ EP 3 เราได้ไปหาเพชรมานี่ 13 ก้อนเชียว เยอะสัตว์โอเค ส่วน EP นี้เราจะมาทำเป็นฟาร์มแกะกันดีกว่า บ้านเราก็สร้างเสร็จแล้วทำฟาร์ม เดี๋ยว ผมน่าจะลืมอะไรบางอย่างไป ไม่ได้เล่นตั้งนาน เล่น Skywars เราทำยังยังไม่ได้ทำ มีอะไรปะ มีเหล็กกับมีนี่เดี๋ยวเรา ทำการเผานี่ไปก่อน โอเค <coughs> ไม่อะไรติดคอกู เรากดเก็บไปก่อน ไปลวงเหมืองมานี่มันดีจริงๆรู้สึกดีรู้สึกดี โอเคเราเอาไม้มา สักสอง หินสองโอเค อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอะไรวะเดี๋ยวน่วงนิดหน่อย ไม่เป็นไร โอ้ย <coughs> ขออภัยด้วยนะครับก็ เป็นอะไรก็ไม่รู้ โอเค เดี๋ยวเราหาเมล็ดข้าวสักอันสองอันแล้วกัน ยังไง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  โอ้โหไม่คิดจะไม่ เดี๋ยวแล้ว ปิด auto jump แบบอย่างนี้ดิ ปิด shader ด้วยค่ะ เล่นแบบธรรมดาบ้าง เดี๋ยวแป๊บโอเคมา เดี๋ยวนะแบบธรรมดากูลองแบบสวยก็ได้นี่หว่า โอ้ นี่สวยนะเนี่ย ปกเป็ดมากเลยมันดูแบบว่า โล่งๆเลยไม่รู้อ่ะ อุ้ยโดนโอเค ส่วนนี้ก็น่าจะได้แล้ว ดู สองอุ้ยเอาสามสี่ห้า เป็นไรไหมอุ้ย frame rate ตกบ่อยนะเดี๋ยวนี้ โอเค <coughs> อะไรติดคอเนี่ย ส้นตีนอ๋อไม่ใช่ โอเค เดี๋ยวเราทำไว้รอบๆไว้ก่อนเลย โอเค ดิน วัว โอเค อย่างนี้เราก็จะได้ฟาร์ม <coughs> อันแสนสุดจะเป็นที่รักของเรามาแล้วนะครับ ก็ วางไปเลยเม็ดข้าว แล้วเรารอโตแป๊บนึง ไม่แป๊บอะ ประมาณ part หน้าก็น่าจะโต เรา โอเคได้แล้ว งั้นเดี๋ยวเราจะจับไก่กันเลยเดี๋ยวก่อน <coughs> เราต้อง <coughs> ทำการ อะไรแบบว่า ทำการแบบว่า คืออะไรทำการแบบว่า คราฟรั้วกันมาก่อนเลยนะครับ ก็นี่ไปหมดเลย ไม่หมดละ โอเค น่าพอ แล้วก็อย่างนี้ป่ะ เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนแล้วนี่ นี่ 15 พอกว่านี้ เดี๋ยว ประตู เหรอ ประตู เอามาด้วยแล้วกันประตู ก็ต้องใช้ไม้อีก เดี๋ยวไปตัดไม้กัน ไม้พอ ตัดนี่เอ้ยไม่เอา เราเก็บไว้อนุรักษ์ป่าไม้ครับผม <coughs> เฮ้ยไก่นี่เจอไก่แล้วตัวหนึ่งเดี๋ยวเรามาจับนายเพื่อน รอแป๊บ เดี๋ยวพี่ขอ ทำการเรียกว่าอะไรดี ขุดก่อน เดี๋ยวไอ้สัส เดี๋ยวไอ้สอง เฟรมตกบ่อยเกินนะเนี่ย ตกบ่อยนี่เดี๋ยวตื้อดีไหมเนี่ย ใช่เนี่ย เดี๋ยวรอกูไปแต่งก่อนนะ อีกไม่กี่วันนี้ก็อาจจะได้แต่งนะครับ กูพูดไปกี่ part แล้วเนี่ยกูจะแต่งคอมก็ยังไม่ได้แต่ง ก็งบไม่พอใครสนใจ donate มาได้ทางทัวร์เลตนะครับ <coughs> รู้แล้วทำอะไรดี เอาไว้บอก ตอน50 sub แล้วกัน ผมจะแจกเกม1เกม โอเค มืดแล้ว อย่าได้ตีกับสกิลละ เดี๋ยวเรามาเก็บ setting ตอนเซ็ก ไม่ใช่เซ็ก เดี๋ยวมาเก็บ setting ตอนเช้าก็ได้ แล้วมันจะมาทอก โอ้โหกูว่ากูเริ่มเป็นพม่าละ เริ่มละ กูว่ากูเริ่มละเริ่มเป็นพม่าละ แม่งเริ่มพูดไม่ชัดละแต่ละวัน เดี๋ยวช็อตมา ทองเก็บมาแล้วก็ แปะไม่ได้ เปลือง โอ้โห เป็นไรวะเนี่ย ไม่ได้ เดี๋ยวก่อนก็แปะตรงนี้โอเค เอ้ยเดี๋ยว ขอค่าสเกลแป๊บ Hello scale What is that เดี๋ยวทำฟาร์มตรงนี้เลยดีกว่า เดี๋ยวดาบหินนี้ไม่ต้องละ กระจอกเกิน เก็บไปเลย โอเคต้องขออภัยด้วยเด็กมันเอาขนมอะไรไม่รู้มาให้กิน อร่อยดีมันทำแล้วไม่ให้ผมชิม อะไร ทำกันไง โอ้ย เอ้ยลายมือลายมือลายมือ ไรเดอร์ไรเดอร์ไรเดอร์ ไม่อะโหดไหมล่ะสัตว์ เดี๋ยว วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการ ถางหญ้าแบบเร็วๆด้วยนะครับถ้าสำหรับใครที่ยังไม่รู้ก็กดซับกันไปก่อนเลยเดี๋ยวผมจะบอก <coughs> ใช่ไหมเนี่ย โอเค เข้าบ้านก่อน อุปกรณ์มีในบ้าน วิธีการถางหญ้าเร็วๆครับให้เอาเหล็กมาอยู่3อัน <coughs> เสร็จแล้วคราฟเป็นถังครับผม คราฟเป็นถังเสร็จแล้วให้เรานำน้ำ มา แล้วเทบริเวณนั้นๆแบบนี้ครับผม อย่างนี้ปึ๊บ เนี่ยได้เยอะเลยหายเรียบหายเรียบ เรียกว่าหายเรียบผม โอเค โอเค ทำไมเป็นเนี่ย แบบนี้คือเฟรมเรทตก ต้องหาที่โล่งๆเดี๋ยว ทำไมมันไม่ขยับไป มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ ต้องอย่างนี้สิน้อง อย่าโดนอย่าโดน ลาย ได้ อุ๊ยเอา โอ้ย โอ เคประมาณนี้แล้วก็ตรงนี้ใช้มือถอน ได้อยู่ เฮโรสเกลเดี๋ยว เอาดิ ยิงผิดตัวแล้วเพื่อน ซอมบี้นี่ภาคนี้อ้าวเฮ้ย แมงมุมไม่ยอมว่ะแมงมุมมันเอาเรื่อง เดี๋ยวนะอุ้ยจะตาย เดี๋ยวจะตายเพราะสเกลนี่แหละเดี๋ยวช่วยแมงมุมเอื้อ ไม่เป็นไร เราได้เหยื่อแล้วแป๊บนึง เดี๋ยวเรานอนตื่นเช้ามาไปเก็บศพ อย่าโอ้โหสเกลไม่ฉลาดสัตว์ ดาบ อะไรอย่าเข้ามาใกล้ตู อุ้ยแหลก มา เก็บ เหี้ยได้แล้ว เฮ้ย เกาเอาพวกมึงอะ เอาไงเดียวมู เหมือนมันจะมูอะ เฮ้ยอุ้ยชิบหาย สวนกูไปแล้วไปรับ อุ้ย โอ้โห ถ้ามึงจะทำแบบนี้นะ มึงฆ่ากูเลยดีกว่าอย่าบึ้มสวนกูเลย ได้โปรดขอร้อง โคตรจะส้นตีนหมา ประเด็นคือว่ามันบึ้มแล้วโอ้โหได้โคด้วยเอาไม่ใช่ โหไม่ไหว มันบึ้มแล้วทำไมรู้ไหม ฟาร์มกูเนี่ย เจ๊ง1 2ให้ดินมาไม่ครบแล้วกูจะเอาดินมาต่อยอดจากไหนแล้วไอ้ไฟ เราก็ต้องแบบว่า ลุยลุยชุยชุย พอใช้ได้อย่างนี้ สักประมาณนี้แล้วก็อย่างนี้ โอเค ก่อน เนี่ย นี่ มันจะมีปัญหาตรงนี้ เราก็ต้องทำเป็นนี่ไป <coughs> แล้ววิธีทางแก้อีกทางหนึ่งนะครับให้เราทำอย่างนี้ครับผม เหมือน pickaxe จะหายไป โอเค เราขุดดินออกจำนวนหนึ่งก่อน ไปสักประมาณนี้แล้วก็ เอาดินกับน้ำมาครับผม ทำอย่างนี้ แล้วกันนะ เทน้ำไปเลยครับไม่ต้องกลัว เทไปตรงนี้ โอเค เทอย่างนี้ให้มันเต็มเลย โอเค อะไรวะเนี่ยโรตีอาแปะมาขายหน้าบ้านกู มีไอเดียใหม่ ไอเดียใหม่ที่บรรเจิดกว่า โอเค น้ำ infinity ยัง มา อย่า ตรงนี้ยังไม่ infinity
แจ็ครสชาติเป็นไงบ้าง
โอเคมา แม่งเด็กแม่งเกรียนไอ้สัตว์ มาถามรสชาติไงมั่ง เดี๋ยวตักน้ำก่อน เดี๋ยวนะทำไมตรงนี้มันดูแปลกๆแปลกจากเพื่อน โอเคเดี๋ยว claiming ไม่ใช่ สปอนเซอร์ ไม่ใช่สปอนเซอร์นะ อย่าเข้าใจผิด แต่ตอนนี้ให้เข้าใจว่าตอนนี้กูไม่มีอาหารกินเข้าใจไหม เราก็เลยต้องทำเป็นโบลิ่งเพื่อเราจะได้ ทำเป็นกับข้าวอย่า ไม่ใช่กับข้าวเอาไว้ล่อแกะ ประเด็นคือจะมาล่อแกะ โอเค 3ชึบ โอเค ได้เวลาล่อแกะแล้วจ้า
เป็นของฝน
โอ้โหทำให้กูเหี้ยมาก
เลิก
ไปที่อื่นไปมึงอ่ะ
ฝน ไม่ ยืมหูฟังหน่อย ไม่
อันนี้ห้องกูนี่
นะฝนยังไงก็ฝนยังไม่ได้ใช้อ่ะ
มาเจ้าแกะน้อยมาตามมาไอ้น้อง แกะน้อยตามมา
ฝน
มาเยอะเลย มาเป็นอาหาร มาเป็นอาหารให้เราซะดีๆก่อนที่เจ้าจะตายดีนะ อ้าวหลุดอ้าว ได้ยินเสียงซอบอซอมบี้ซ้ำแม่เย็ดเค ตรุมตุมโป๊ะ ตึ๊ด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 ชิบหายรั้วหาย รั้วหายเดี๋ยว รั้วหายไปไหนวะ โหรั่วหายนี่ เย็ดเปียดเลยนะเนี่ย เย็ดเปียดเย็ดเปียด เฮ้ย โอ้โหไม่น่าตายเลยนะ เราจะตายตรงนี้ใช่ไหม ก็โดนมาเถื่อแล้วก็ลงมาตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็สู้กับสเกลตรงนี้ หายไปไหนเว้ย หายไปไหนอะ หาบ่เจอนี่ ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย ย่าโคตรดี เดี๋ยว ตอนนี้ที่ไม่แจ่มมีอยู่อย่างนึง <coughs> คือรั้วหาย เราก็คงจะต้องทำใหม่ใช่ไหม โอเคเราจะทำใหม่กันเลยแล้วกัน ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอยู่ เดี๋ยว เป๊ะเลย ทำมาสัก เกินว่ะ กดรัวเกิน นี่เปลืองไม้ สักอันสองอันก็พอแล้ว เราทำสองฟาร์มนี่ สองฟาร์มก็ต้องการสองอันไงน้อง เจ้างงเหรอ ถ้าไม่งงก็ดีเราจะได้ไปกันต่อ สำหรับฟาร์มพื้นที่แกะก็จะเอาไว้ตรงนี้นะครับ โอเคประมาณนี้ ไม่ต้องใช้เยอะ มันจะพอไหม หนึ่งฟาร์มใช้สองประตูเลยเป็นไงรวย รวยแต่เขือ คงรู้ดีว่าต้องตอบว่า โรแกะโรแกะ โรแกะใครอยากกินก็ตามมาเลยนะ แม่งมาอยู่สองตัว มาสิมาสิ มาสิน้องแกะ โอ้โห แกะแม่งเหมือนมันโง่ๆไงไม่รู้อะ ชื่อเรียบร้อยหนึ่งตัว ตัวแป๊บ วิ่งไม่ได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวเราใช้สองตัวมาขยายพันธุ์ก็ได้อยู่นะ ตามมาดิ ตามมาสิ อะไรเนี่ย ตกแม่ง เดี๋ยวเรามันหายโกรธ โอเค มาเร็วโอ้ยมาเร็วดิ ทำไมมันไม่มาวะ เฮ้มาแล้ว มาจากไหนตัวหนึ่งไม่รู้ แต่ที่รู้ๆตอนนี้เข้ามา จื้อจื้อ จื้อจื้อ จื้อจื้อไม่สนอ๋อ ถ้าไม่สนนี่เดี๋ยวจะฆ่าละ โอเคเอาไปกินคนละตัว เป็นเมียน้อยเลย โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปกันไปก่อน แต่ตอนนี้กูจะตายแล้วเนี่ย วันนี้ต้องขอจบคลิปไปก่อนนะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ